ตำแหน่งของคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีการโปรดเกล้ามาก็ต้องรอในการ เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณแต่ คุณปานปรีครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมีการยื่นหนังสือขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศต่อนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีวันนี้เลย โดยระบุว่าผมมีความประสงค์จะขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและทุกตำแหน่งที่ได้รับมอบหมายตั้งแต่วันที่ 28 เมษายน 2567 เพื่อเปิดทางให้ท่านอื่นเข้ามาดำรงตำแหน่งแทน ทีนี้ต้องจับตาดูแล้วครับว่าตำแหน่งที่ว่างลงต่อจากนี้เนี่ย อันนี้อยู่ในโควต้าของทางพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยจะคืนตำแหน่งดังกล่าวให้ทางคุณหมอชลน่านหรือใครที่หลุดออกไปก่อนหน้านี้หรือไม่อย่างไรหรือจะเป็นคนใหม่เลยเพื่อให้ถนัดกับงานแต่ณขณะนี้ก็คือกระแสต่างๆก็คือโดยเฉพาะคุณหมอชลน่านนะ โดนลุมแหกกันมาตั้งแต่ตอนเลือกตั้ง มีการโพสต์ต่างๆว่าสุดท้ายแล้วคนที่หายหัว หลบซ่อนอยู่ในซอกหลืบตนทัวร์มาลง ตะกายขึ้นมาเอาตำแหน่ง แล้วทีนี้ตำแหน่งนี้ จะกลับไปเป็นของคุณหมอชลน่านหรือเปล่าต้องเล่าหน่อยสิลองดู แต่ต้องบอกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งนี้นะถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญครับเพราะว่างานเนี่ยค่อนข้างที่จะอลังการเลยเธอ เพราะอะไรรู้ไหม 1ตัวประกันที่อยู่ที่อิสราเอลของคนไทยเนี่ย ที่ไปทำงานที่อิสราเอลแล้วโดนกลุ่มฮามาสจับตัวไปอยู่ที่ปาเลสไตน์ยังไม่ได้กลับมา 2ความไม่สงบของพม่าอันนี้อยู่ติดกับไทยเพราะฉะนั้นกระทรวงการต่างประเทศถือว่ามีบทบาทอย่างมากณขณะนี้ต้องดูว่ายังไง